ทำส้มตำอยู่อังกฤษ เครื่องไม่ถึงทำยังไงดีน้า ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เพราะที่นี่มีครบ ทุกอย่างที่ใช้ทำส้มตำเรามีหมดเลยนะ มะละกอสดๆ ลูกโตๆ พร้อมตำ มะกอกลาว เปรี้ยวปรี๊ด เพิ่มความแซ่บ ถั่วฝักยาว เนื้อแน่น กรอบไม่ลีบ พริกจะเผ็ดน้อย เผ็ดมาก มีให้เลือก มะเขือเปราะ มะเขือเหลือง มะเขือไข่เต่า มะเขือเสวย มะเขือสีดา มีครบทุกมะเขือ เม็ดกระถิน เพิ่มความหอมแบบบ้านๆ น้ำปลาร้าเข้มข้น หอมสะท้านจมูก ผักกินคู่ส้มตำเราก็มีนะคะ ฝักกระถิน มะระ ผักชะอม ผักชีฝรั่ง ผักกระเฉด ถั่วพู ครบจบในที่เดียวที่ Healthy Thai Food จ้า อยากแซ่บแบบไทยแท้ไม่ต้องบินกลับบ้าน อยู่ไกลแค่ไหนก็แซ่บได้เหมือนอยู่ตลาดหน้าปากซอยเลยนะ
ครบจบที่ Healthy Thai Foods